นเด้
ข่อยบ่ข่มขืนผู้เฒ่า
เอา เอาคือว่าโจรข่มขืน
เหี่ยวก็เหี่ยว บ่ข่มขืน
เอา
ปล่อยให้ตายธรรมชาติดีกว่าข่อยไปก่อน
ข่อยสิข่มขืนเจ้ามันโจร
<laughs> ข้าพเจ้ามีนามว่าโจรสี่ร้อยห้าสิบ เหลือแค่ห้าสิบคน ข้าพเจ้าจึงสิมีนามว่าโจรห้าร้อย เป็นหยังวะติ ข้าพเจ้าต้องไปปล้นไปฆ่าไปข่มขืนให้มันได้ห้าสิบศพเท่านั้น ถึงจะเป็นโจรห้าร้อย ชื่อเสียงของข้าพเจ้าเลื่องลือระบือไกล บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยคนแก่คนชราแม่ย่ามิงข้าพเจ้าเอาบ่เลือก แต่สำหรับผู้ชาย ร่างกายกำยำ แข็งแรงข้าพเจ้าขอถอยเพราะข้าพเจ้าก็ย่านตายเฮือน เว้ามา ข้าพเจ้ากะสิไปหา ปล้นสะดอกว่า
มื้อนี้ ได้ข่าวว่าโจรสี่ร้อยห้าสิบมันสิมาออกล่าออกปล้นออกข่มขืนอยู่แถวสวนนี่ มาจอบกันนะเพื่อฟุกเพื่อเจอ เอา เอา เฮ้ยมันก็คือเห็ดแท้ล่ะ เอา เอามันคือเห็ดแท้บาดนี่โอ้ย เอาเห็ดก่อนเห็ดปวกก่อนนะบาดนี้นะ
หยุด นี่คือการปล้น เจ้าฮู้บ่ฉายาข่อยคือไผ
ไอ้โจรบ่จ้า
แม่นโจรสี่ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ฉายาข่อยเจ้าฮู้ว่าเป็นหยัง
อีหยังอ่ะ
ฆ่าข่มขืนชิงทรัพย์
ข่มขืน
เออเอาของมีค่ามาก่อน
ฮะ
มีหยังเนี่ย
ตะกร้าเดียว
เป็นแม่งาไม่ยิ่งคือมาผู้เดียว
มาหาเห็ด
บ่ได้แล้ว ค่อยๆหันมาค่อยๆหันมา เจ้าฮู้ว่าฉายาข่อยหยัง โอ้ย คือเฒ่าแล้ววะ เหี่ยวก็เหี่ยวเฒ่าก็เฒ่า
ข่อยพร้อมแล้วข่อยพร้อมแล้ว
พร้อมอีหยัง
เอาข่มขืนเด้
ข่อยบ่ข่มขืนผู้เฒ่า
เอา เอาคือว่าโจรข่มขืน
เหี่ยวก็เหี่ยว บ่ข่มขืน
เอา
ปล่อยให้ตายธรรมชาติดีกว่าข่อยไปก่อน
ข่อยยอมขืนเจ้ามันโจร
ข่อยบ่ข่มขืนผู้เฒ่าโอ้ย
โอ้ยบ่ให้มาข่มขืนก่อนโอ้ยเออดีบ่ที่เขาว่าโจรมันมีสัจจะมันเป็นจังซี่ตัวนี้โจรอีหยังโอ้ยสี่ร้อยห้าสิบว่าซั่นโจรมันมีสัจจะโอ้ยศูนย์